สวัสดีค่ะพบกับดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ประจำที่ เก้าถึงสิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกห้า กับชาวลัคนาราศีกุมค่ะ โดยช่องของแพรวพยากรณ์นะคะ จะใช้หลักการดูดวงตามแบบลัคนาโดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการรับฟังได้ค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ต้องบอกกับคุณว่างานเยอะเงินแยะแต่ความรักก็ต้องระวังเหมือนเดิมค่ะสำหรับในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกุมในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวอังคารดาวเจริญการงานของคุณยังโคจรทับลัคนาราศีกุมอยู่ค่ะ และด้วยอิทธิพลของดาวอังคารนี้นะคะ หมายถึงการบุกบ่าฝ่าฟันค่ะ การที่จะต้องทุ่มเทแรงกาย ดังนั้นในเรื่องการงานจึงยังเป็นอะไรที่หนักสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ จะมีงานเข้ามาเยอะตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ แต่ก็ต้องบอกชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ให้คุณสบายใจว่าการงานของคุณนั้นจะส่งผลดีกับในเรื่องของความสำเร็จในหน้าที่การงาน ในเรื่องของชื่อเสียง การได้รับการยอมรับจากคนรอบๆข้างค่ะ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนนะคะ และก็ส่งผลดีให้กับในเรื่องของการเงินรายได้ผลตอบแทนต่างๆด้วยค่ะ เพราะดาวศุกร์ที่เป็นเจ้าเรือนสุภาและเจ้าเรือนสัจชานะคะ โคจรได้มาตรฐานเป็นมหาอุดไปอยู่ในภพการเงินค่ะ แล้วก็ไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสบดีและดาวเกตนะคะ แต่สิ่งที่ชาวลัคนาราศีกุมจะต้องระวังก็คือเรื่องของอารมณ์ตัวเองค่ะ เพราะดาวอังคารที่โคจรทับลัคนาของคุณอยู่นะคะ ส่งผลทำให้คุณหงุดหงิดใจร้อนง่ายค่ะ แต่นอกจากนั้นนะคะ ดาวอังคารที่โคจรสลับเรือนกับดาวพระราหูไปอยู่ในภพสัจชาซึ่งเป็นเรือนที่เกี่ยวกับเพื่อนฝูงสังคมรอบๆตัวนั้น ชาวลัคนาราศีกุมก็จะต้องระวังการขัดแย้งกับเพื่อนฝูงและคนรอบๆข้างให้มากๆนะคะ รวมทั้งต้องระวังความขัดแย้งที่มาจากโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกุมในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวพฤหัสบดีดาวเจริญการเงินและเป็นดาวเจริญลาภะโคจรได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี ไปอยู่ในภพการเงิน อยู่ร่วมกับดาวศุกร์ที่โคจรเป็นมหาอุดและดาวเกตค่ะ ส่งผลดีอย่างมากในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ นอกจากคุณจะได้เงินจากงานประจำแล้ว ถ้าคุณทำอาชีพเสริมหรือว่าลงทุนทำอื่นๆด้วยนะคะ ก็จะยิ่งทำให้คุณมีรายได้เข้ามามากขึ้นค่ะ มีความโชคดีต่างๆในเรื่องของการเงินและการลงทุนนะคะ จะมีเงินเข้ามาใช้ตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ แต่ดาวพระราหูและดาวพุธที่โคจรอยู่ร่วมกันในภพสัจชานะคะ ทำให้ชาวลัคนาราศีกุมอยากจะใช้เงินไปเพื่อซื้อสิ่งของต่างๆที่ไม่จำเป็น หรือสิ่งของที่ตัวเองอยากจะได้ค่ะ อยากจะใช้จ่ายเงินไปเพื่อความสุขของตัวเองนะคะ คุณก็ต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกุมในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวอาทิตย์ดาวเจริญปัตตนิเรือนคนรักคู่ครองโคจรเป็นมหาอุดไปอยู่ในภพสัจชะ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกุมนั้นมีเสน่ห์ค่ะ และสำหรับชาวลัคนาราศีกุมที่มีคนรักมีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ คู่ครองคนรักจะมาช่วยสนับสนุนในเรื่องของการงานการเงินค่ะ แต่ว่าดาวอังคารที่โคจรทับลัคนาของคุณอยู่นะคะ ก็ให้ระวังการมีปากเสียงกับคนรักคู่ครองด้วยเช่นกันค่ะ รวมทั้งให้ระวังการมีบุคคลที่สามเข้ามาด้วยนะคะ เพราะจะทำให้โชคลาภการเงินของคุณติดขัดขึ้นมาทันทีค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีกุมที่ยังโสดนะคะ อาจจะมีคนมาชอบพอมาถูกใจกัน แต่อาทิตย์ที่โคจรอยู่ร่วมกับดาวพระราหูนะคะ ก็ให้ระวังจะไปเจอกับคนที่มีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ หากคุณจะคบกับใครก็ขอให้ดูให้ดีให้ละเอียดให้รอบคอบนะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ